เดือน 3ขึ้น 1 ค่ำเราก็จะเปิด ขึ้นนมัสการรอยพระพุทธบาทเนี่ย เป็นทางการ ขึ้นได้กันอย่าง เป็นมาตรฐานขึ้น กันอย่างทั้งได้ทั้งกลางคืนและกลางวัน ฉะนั้น ญาติโยม ที่รักทั้งหลาย สบายใจได้ แล้วก็ขอ เอาข่าวเนี่ย ไปบอกกันทั่วๆว่าไม่ต้องกลัว ว่าข่าวที่เกิดมาเป็นประจำว่าปีนี้ ท่านพ่อไม่ทำแล้วจะปิดป่า2 ปี 3 ปี จะทำถนนขึ้นไป บางที บอกข่าว ไม่ดี นะทำให้ญาติโยม ผวากัน เพราะฉะนั้นญาติโยม ช่วย ไปบอกข่าวเป่าร้องอีกทีว่า ไม่มีคำว่าปิด คำว่าปิดเขาแล้วไม่ขึ้นไปมาตรการ ไม่มีในโครงการของอาตมาตราบใดที่อาตมายังมีชีวิตอยู่ อาตมาก็จะจัดพิธีเนี่ย เป็นประจำทุกปี จน หมดลมหายใจ
สวัสดีญาติสนิทมิตรสหายที่รักครับผมกรุงศรีวิไลหรือว่าสสณัฐีสุทินเผือกกราบเรียนพี่น้องที่มีใจบุญกุศลทุกท่านวันที่ 16 มกราคม 2553 เปิดนมัสการรอยพระพุทธบาท 1 ค่ำเดือน 3 ที่เขาคิชกูฏประจำปี 2553 นะครับผมขอร้องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อ ถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรี ขอบอกบุญแฟนๆที่รัก ต้องขอขอบคุณจะขอบอกบุญ ว่ากันสักที นานๆได้มาพบกัน ชาวเมืองจันทร์ต่างมีไมตรีแฟนๆที่รัก อย่าเพิ่งนายนี้ชาวจันทบุรี นั่นยังไง มีประวัติว่าเป็นตำนา รย์มีอาจารย์ผู้เกรียงไกล หลวงพ่อเขียนคงจำกันได้เป็นพระยิ่งใหญ่ เมืองจันทบุรี แหล่ชุดนี้เป็นตำนานเขาคิชกูฏครับอาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เจริญสุข ทุกทุกท่าน เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนานอันเลิศรู้ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบาน วัดกระทิงเขาคิดชะกูด
กับแม่ขวัญจิตศรีประจันก็มาร่วมร้อง
เอ่ยทำนองร้องแล ให้พ่อแม่ได้รู้ เอ่ยทำนองร้องแหล่ให้พ่อแม่ได้รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ จริงๆนะ ยอดเขาคิดจะกูดเนยอลังกานักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิดจะกูดเนย
สีไพรไทยแท้ จะแลให้รู้เขาคิดจะกูดเลิศรู้พุทธังสถานนอกจากรอยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจ
นุจรีศรีราชา มาร้องแล เพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียน ด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียร ท่านพ่อเขียนเทพเจ้า แห่งจันทบุรี
ธาธรรมาสังฆาญาติโยมไหลมาต่างศรัทธาท่านพ่อเขียน ญาติธรรมทั่วทิศวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัย รับแจกสิ่งเป็นมงคล ขยันเลิศล้นทำมาค้าขาย
และผมกรุงศรีวิไลก็รับใช้ในบทเพลงเหล่านี้ด้วยกราบขอบพระคุณที่ท่านร่วมงานบุญครั้งนี้ทุกท่านครับเทปทั้งหลายที่ท่านได้บริจาคให้กับทางวัดเป็นเงินค่าบริจาคนั้นเป็นเงินการกุศลทั้งสิ้นนะครับขอบพระคุณท่านผู้เกียรติที่รักทุกท่านขอให้โชคดีและก็มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณครับ
สรพงษ์ชาตรีและชาวคณะมีคุณไพรัตน์สังวริบุตรเจ้าของบริษัทดีด้าดาราวิดีโอสามเสียนที่สร้างหนังสร้างละครเนี่ยก็มีความเคารพในรอยพระบาทภูเขาคิชกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับก็ไปไหว้ทุกปีฤดูเทศกาลที่เปิดให้ไหว้เอาระฆังไปถวายไปกันให้ได้นะครับ เขาไปขอโชคขอลาภขอความสุขขอความเจริญที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มากขอแล้วสำเร็จทุกรายนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องเคารพด้วยกายวาจาและใจท่านต้องเป็นคนดีนะครับความดีจะส่งเสริมท่านนะครับครับขออนุโมทนาขอบคุณครับ ดีครับ
กราบนาสวัสดีเงยน้องพี่แม่พ่อฟังแล สักข้อ จะมาไขคานอยากจะเชิญจะชวนมวลชน ทุกท่านตามควันจิตสีประจันจะรำพัน เป็นกลอนจะชวนกันไป ทำบุญชวนกันไปสร้างผลสร้าง นักกุศล ของเราเสียก่อนเพราะเมืองไทยปัจจุบันละนับกันว่าเดือดร้อนไปทำบุญกันเสียก่อนดูไม่ไกล ไม่ไกลเขาคิดชะกูดจังหวัดจันทบุรีอยู่ใกล้ๆแค่นี้บรรยากาศดีเหลือหลายทุกขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามฝากความในในขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามฝากความในในนับแต่วันนี้ไปก็หลายเวลาไปปิดทองรอยพระพุทธบาทถือโอกาสอธิษฐานขอพรกัน เลยนะปรารถนาสิ่งใดตามใจ ศรัทธาขอหนึ่งอย่างเท่านั้นละนะขอมากไม่มีที่ทำบุญเขาคิชกูฏนะนั่นสุดประทับใจถ้าท่านไม่เคยไปลองไปหน่อยนอนนี่หนทางขึ้นเขานั่นเราเดี๋ยวนี้สะดวกได้ดีมีทั้งน้ำทั้งไฟไฟฟ้าส่องสว่างหนทางราบรื่นจะขึ้นกลางวันหรือกลางคืนก็ขึ้นได้ขึ้นไปมีที่พำนัก ได้พักผ่อนกายตามที่ได้บรรยายเอาไว้ในเพลงแต่ว่าเป็นอานิสงส์นะดีที่สุดเสริมส่ง มนุษย์ได้ หมอเมงที่ร้องได้อย่างนี้ประสบการณ์มีกับตัวเองไม่ใช่ว่าฉันจะเก่งจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนควันจิตนะนี่นาปวดขาเดินไม่ได้จะงอก็ไม่ไหวเป็นไปหลายอย่างไปอธิษฐานต่อพ่อหนอหนึ่งครั้งเดี๋ยวนี้ก็ว่องไวจังพอจะสบายใจทั้งกิจการบ้านฉันครอบครัวนั้นมีสุข กระทั่งลูกๆและหลานทั้งหลายไม่มีทุกข์ไม่มีโศกแล้วหมดนรกหมดภัยเชิญนะคะหญิงชายไป พิสูจน์กันนะและโดยเฉพาะ และในปีนี้เป็นข่าวดีบอกไป ทั่วย่านเพราะว่าวันเกิดท่านพ่อเขียนนั้นครบ80 ปีอย่าลืมนะคะน้องพี่ไปเยี่ยมท่านให้ได้ไปขอพรท่านพ่อเขียนภาคเพียรกันไปเราปรารถนาสิ่งใด น่าได้สิ่งดีคิดดีทำดีขอสิ่งดีประกอบที่อยู่ในความชอบได้แน่นอนน้องพี่เชิญไปเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีควันจิตบอกไปแค่นี้อยากจะดูของดีต้องไปดู เอาเอง